โอเคฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> part สุดท้ายแล้วเว้ย part สุดท้ายแล้วนะฮะ เกมนี้นะฮะ Hitman Blood Money นะครับ จบเกมสักทีนะฮะ ก็จบสำหรับซีรีส์นี้ ไม่สตง stealth ฮะตอนนี้ โอเคมาถึงแล้วก็บู๊เลยไหม หรือจะให้ผมลอง stealth ดู ก็ได้มา ผมลอง stealth ก็ได้ แต่ขอบอกว่าไม่ผ่านนะฮะ ผมจะ stealth ยังไงดี stealth ยังไงดี ก็เอาเป็นว่า เอาแชะถ่ายรูปครับป้า ก็คนนี้ก็ยิงไปก่อนเลยนะฮะ เอากระเป๋ามา แล้วก็เอาระเบิดใส่ไปข้างในแล้วกันนะฮะ แล้วก็ เนื่องจากในนั้นไม่สามารถเอาของเข้าไปได้ เอาอาวุธเข้าไปได้นะฮะ ก็โยนกระเป๋าที่มีอาวุธเข้าไป นั่นแหละฮะ ไม่มีใครรู้ตัวนะ <laughs> ไม่มีใครรู้ตัว อะไร โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่านะฮะ ตานี้เอาให้ผ่านนะฮะ ตาเดียวผ่านรวดเดียวจบนะครับ โอเคก็ part นี้สั้นๆ มันๆ ง่ายๆ จบเร็วๆนะฮะ ไปแบบว่องไวทันใจนะฮะ มาเร็วเคลมเร็วนะฮะ ก็หยิบ M4 ที่เราเตรียมไว้นะฮะ แล้วก็เดินไปยิง ยิง ยิง นะฮะ เป็นปืนที่แรงมากนะฮะ ขอบอกนะครับ ยิงไป ยิงไป โอเค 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 นะฮะ ก็เล่นจนผ่านนี่แหละฮะ ไป โอเค โอเค ยิงไป ยิงไป เราต้องเอาคีย์การ์ดตรงนี้นะฮะ ห้องนี้นะฮะ อยู่ไหนเอ่ย เนี่ย main building key card อ้าว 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 โอ้โห ยืนยิงขาคาโตเว้ย ยิงไป ยิงไป เป็น ยิง อ๋อ ยิงไม่โดน ยิงไม่ได้ ยิงไปนะฮะ part นี้ก็จะมาฆ่ามันกันนะฮะ ไม่รู้ชื่ออะไร โอเค เราก็จะเอาคีย์การ์ด ความจริงตรงนี้ต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้านะฮะ แต่เรายิงปืนไป โอเค โอเค ใครตัวดึง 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 ไม่เอา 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 สงสัยไม่ได้ให้ขึ้นมาบนสุดนะฮะ ใช่ ชั้นนี้เว้ย อ้าว ยาม แต่นี้ก็บุกทำเนียบขาวกันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่มีประธานาธิบดีอยู่ไหน อยู่ไหน คิดว่าจะแอบพ้นเหรอฮะ คิดว่าจะแอบพ้น นั่นไง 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 เรียบร้อยเว้ย โอเคฮะ แล้วเราก็เสร็จสิ้นสำหรับ เป้าหมายที่1นะฮะ Mission Complete อ้าว เฮ้ย บริการเหรอฮะ บริการอะไร บริการอะไร เฮ้ย เกมนี้นี่มัน อ้าวใครยิงมึงแล้วเล่า เอ็ดปลอม ไปไหนต่อวะ ไปไหนต่อวะ เฮ้ยกระสุนจะหมดอยู่แล้ว รู้สึกมันจะให้เราไปเวสต์วิงนะฮะ หรือว่าเป็น ปีกตะวันตกของทำเนียบขาว ไปดูกันเลย ซึ่งจะเป็นที่ที่เป้าหมายที่2เราทำงานอยู่นะฮะ ตรงนั้นนั่นเองนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ณ จุดนี้เราได้ทำการ เอ้ย อ้าว ไม่ตายเว้ย นะครับ โอ้เย โอเค ภารกิจนี้ก็จะจบกันแล้ว รู้สึกจะพูดบ่อยว่าผมไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ คุณผู้ชม อ้าว ไม่ได้ล็อกซะด้วย อย่างนี้จะเก็บมาทำอะไร ผมจะสอนวิธีผ่านเร็วๆนะคุณผู้ชม ตรงนี้เมื่อเราเข้าไปเราจะทำการคุยนะฮะ ผมได้ดู walk มีคนบอกให้ผมดู walkthrough ของฝรั่งนะฮะ ใน part ที่10ที่ผ่านมานะ มีคนบอกให้ผมดู walkthrough ของฝรั่งและให้ผ่านด่านได้นะ ซึ่ง ที่จากที่ผมดูคือเขาทำอย่างนี้นะ กด F1 ฮะ ในการปรับเป็น first person นะฮะ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปเลย ไม่งั้นมันจะทำให้เราล้มแล้วก็ยิงต่อไม่ได้นะ แต่ถ้าเราเข้าไปนะฮะ กดคลิกซ้ายรัวๆฮะ รัวไว้เลยแล้วระหว่างคุยกดรัวไว้เลยนะ เราจะผ่านด่านนะฮะ คุณผู้ชมคอยดู จะผ่านหรือไม่ ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกมาอย่างนั้นนะฮะ หวังว่าจะผ่านนะฮะ
I can do
I can do
whatever I'm paid to.
โอเคนะ เห็นไหมฮะ ตายเลยฮะ ซึ่งความจริงมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ คือระเบิดข้างหลังเราแล้วก็ เราก็จะล้มลงก่อนที่ไอ้นี่จะตายนะฮะ แต่ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็สามารถหนีได้เลย โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ บ๊ายบาย โอ้เย ผ่านแล้วเว้ย ภารกิจนี้ก็กลับไปจบ ตรงที่หนี ซึ่งก็คือ ที่ที่เรามานั่นเองนะฮะ ที่ที่เรามาก็ที่เริ่มนั่นแหละฮะ โอเค ไปกันเลย ยิง เอ้ย เอาไม่โดน เอาโดนแล้วเว้ย โอเคครับ ถึงที่หนีกันแล้วนะ โอเค จบเกมนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ซีรีส์นี้นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ ทั้งหมด 12 part กันเลยเชียวนะฮะ นานพอสมควร ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมา เพราะฉะนั้นก็จบไปกันแล้วสำหรับคลิปนี้กับสำหรับซีรีส์ Hitman Bloodmoney นะฮะ ก็ ส่วนเกมต่อไปก็ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมี Minecraft ซึ่งผมคาดว่าจะตัดที่ part ที่ 30 ถ้ายังมีอะไรให้ทำเรื่อยๆถึงตอนนั้นนะฮะ ถ้าเบื่อก่อนก็อาจจะตัดและปล่อย world ให้ดาวน์โหลดเลย แล้วก็เกมอื่นก็ยังไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะเล่นเกมเล็กๆ พวกเกมที่ part เดียวจบ เกมขี่ เกมผงเกมผีอะไรพวกนี้ก่อนนะฮะ จนกว่าจะหาเกมเอาไว้ทำซีรีส์ใหญ่ๆได้นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับ โอเค ไปแล้ว เย้ฮู้จบแล้วเว้ย